ตอนแรกตั้งใจจะเปิดเร็วๆนี้เลยนะ แต่พอจ่ายค่าเทอมคนโตไปปั๊บ
เป็นไงครับความคิด
มันมันมันเยอะแค่ไหนพี่ผู้
ก็เวลาเราส่งลูกเรียนเราก็อยากให้ลูกได้ภาษาเนาะแต่เราก็ไม่เคยรู้เราไม่เคยเรียนโรงเรียนแบบนี้มาก่อนอะทั้งที่ทำการบ้านมาแล้วนะว่าเราจะไม่เอาแพงเวอร์ขนาดที่ครอบครัวเราไม่ไหว
แต่
มันก็หนักอยู่นะ
แล้วนี่คือส่งลูกเรียนอินเตอร์เลยเหรอ
ตอนนี้ธาราอยู่อินเตอร์ใช่แต่ก็ขยับต่อไปก็มี
อ่า
plan แล้วคนคนต่อไปก็สองภาษาก็พอมั้งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ถูกหวยแล้วถอยป้ายแดงเพราะว่าก็เป็นการสร้างหนี้ใหม่ของบ้านค่ะ คันเก่าผู้ใช้มาแปดปีแล้วแล้วเขาก็เริ่มแบบเออมีอะไรตามระยะของเขา
งอแงเหรอคะ
ก็ไม่ได้งองแงมากแต่ว่าก็ปรึกษากันในครอบครัวว่ามันเป็นรถทำมาหากินแล้วพวกวิ่งงานทั้งวันไงมันก็ควรจะมีอะไรให้แบบว่าให้ตัวเองเป็นของขวัญแล้วก็ให้ลูกๆได้นั่งสบายก็เลยตัดสินใจแบบว่าเออซื้อละกันแล้วก็บังเอิญได้คุยกับแพท แพทก็ออกที่เดียวกันแล้วก็เลยแพทไปถามหลายๆเจ้าอ่ะเขาไม่มีรถอยู่ในประเทศไทยกันเลยนะตอนนี้หายากแพทบอกพี่ผู้จะเอาหรือเปล่าแพทก็เพิ่งออกมาแพทเขาก็เพิ่งลงรูปเหมือนกันว่าให้เลสซิ่งใช่ไหมเราก็เลยปรึกษาไปปรึกษามาไม่ถึงสิบห้าวันได้รถเลยจ้ะ
ค่ะ โอ้ไหวมาก
คือคือก็หาหมุนเงินดาวแทบไม่ทัน
เอ้า
ตกกระจายหมดเลย
เขาเขาไปเมากันว่าแม่ซื้อเงินสด
เงินสดจ่ายเต็ม
สาธุ
สรุปจดไหมคะพี่
คันต่อไปจะเป็นเงินสดค่ะ
โอ้
อ่ารอถูกหวยก่อน
รอถูกเนี่ยกองสลากพลัสเนี่ยแหละค่ะ
แต่อันนี้คือผ่อนกลอดเพื่อให้ทุก
ก็ก็อาศัยดาวเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่อนให้น้อยหน่อยแต่ว่า ปีเดียวหมดไหมไม่ไม่หมดค่ะหลายปีอยู่ค่ะเออแต่แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจแหละเพราะว่ากะว่าเออถ้าคันนี้หมดอะไรเงี้ยเราก็มองไปมองในโชว์รูมเขาไว้แล้วก็ไปลูบๆเขาไว้ว่าคันต่อไปมาอยู่กับแม่นะลูกอะไรเงี้ยคิดตั้งเป้าเอาไว้แหละจะได้มีแรงบันดาลใจ เชิญชวนไว้นั่งสบายค่ะหลับตลอด แต่ก็โชคดีว่าพอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกอ่ะเป็นช่วงปิดเทอมแล้วเขาก็จะตามแม่มาทำงานสบายลูก
โอ้
ครับ
เอนกินนมนอนดูการ์ตูนสบายเลย
รู้ได้เอง
ป้ายแดงให้โชคยังครับ
เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ค่ะ
รอ
อันนี้บอกบอกเล่าหรือว่ายัง
รออยู่นะคะ
บอกเราเลย
ไงแม่
บอกกับทุกคนเพราะว่าเวลาบอกโชคกับคนอื่นจะถูกแต่ตัวเองอะไม่ค่อย
อ๋อ
เพราะว่าซอยไม่ค่อยเป็น เขาเรียกอะไรนะตอนนั้นมี
ซอยเลข
คืองวดที่แล้วว่ามีไข่ไก่ไก่มาไข่หน้าบ้าน
อ่า
อ่า
ก็ไปบอกทะเบียนบ้านเขาคนที่เขาเล่นกันเป็นเขาก็ไปสลับไปสลับมาเขาก็เออได้ไอเราอะ
แต่ตอนพี่พูดตามไหมครับ จะตามไหมสำหรับตัวเรา
สำหรับตัวเราเหรอมันออกไปแล้วสิ
อ๋อ
เราเป็นคนเล่นแบบตรงๆอะสมมติบ้านเลขที่แบบสามสิบเก้าทับสามสิบ ผู้ก็เล่นสามสิบเก้ากับสามสิบ
อ๋อ
แทนที่สลับไปสลับมาได้เก้าสาม
ได้เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
อื
ไปอีกถ้าเล่นนะนะ
ม
เออ ทะเบียนรถทะเบียนรถ รอบนี้วางวางระบบยังไง
ต้องให้ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการซอยเลข
อ่า
จริงๆซึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นผู้จัดการดิฉันเอง
อ่า
<laughs> คุณแปม
คุณแปมเนี่ยถูกบ่อยมากก็เลยต้องถามว่าเอาแล้วเราอย่างเงี้ยต้องยังไงเจ็ดเจ็ดแล้วยังไงต่อต้องเจ็ดสี่แล้วยังไงอีก
เออ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์
เป็นเราซื้อเราก็ซื้อเจ็ดสี่ศูนย์จบ ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะถ้าคนเล่นจะรู้ว่าไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องปรึกษาละงวดนี้ต้องปรึกษา
มันไม่จบ
แต่ไม่รู้ว่าจะคว้าทันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรีบเข้าไปกดคลิกหน่อยอืม
อ่ะปีใหม่พาบ้านไปไหนครับ
ปีใหม่บาร์บีคิวหน้าบ้านเลยค่ะจริงๆ
รับงานนั่นเหรอแม่
ไม่ได้รับงานนะสิปีใหม่ไม่ได้รับงานแล้วก็อยากแบบไม่อยากไปรถติดก็เลยเหมือนคริสต์มาสที่ผ่านมาก็บาร์บีคิวหน้าบ้านเดี๋ยวปีใหม่ก็บาร์บีคิวหน้าบ้านสักทีเดียวเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวปีหน้า อืม
พักยาวบ้างไหมเรา
พักยาวอืม ทำงานให้แน่นค่ะแล้วก็วางไว้ว่าจะพาเด็กๆไปใกล้ๆก่อนอย่างต่างจังหวัดเราก็ไปกันบ่อยใช่ไหมก็คืออยากพาไปโปรแกรมแรกเลยอยากไปเวียดนาม ก็สักสองชั่วโมงอะเนาะไม่เหนื่อยมากแล้วก็ปลายปีอาจจะมีแบบพอดีเพื่อนๆย้ายไปอยู่ออสเตรเลียกันก็อาจจะมีแบบไปหากันอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วกับเรื่องน้องล่ะครับ
น้องคนที่สาม
ตั้งใจว่าจะปิดอู่หรือว่ามีต่อครับ
ตอนแรกตั้งใจจะเปิดเร็วๆนี้เลยนะ
จริงเหรอ
แต่พอจ่ายค่าเทอมคนโตไปปั๊บ
เป็นไงครับความคิด
มันมันมันเยอะแค่ไหนพี่ผู้
ก็เวลาเราส่งลูกเรียนเราก็อยากให้ลูกได้ภาษาเนาะแต่เราก็ไม่เคยรู้เราไม่เคยเรียนโรงเรียนแบบนี้มาก่อนอะทั้งที่ทำการบ้านมาแล้วนะว่าเราจะไม่เอาแพงเวอร์ขนาดที่ครอบครัวเราไม่ไหว
แต่
มันก็หนักอยู่นะ
แล้วนี่คือส่งลูกเรียนอินเตอร์เลยเหรอ
อืมตอนนี้ทาราอยู่อินเตอร์ใช่แต่ก็ขยับต่อไปก็มี
อ่า
plan แล้วคนคนต่อไปก็สองภาษาก็พอมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่เท่าเทียมหรือเปล่า
ไม่หรอกก็ต้องแบบเรารู้สึกว่าสำหรับบ้านเรานะมันดีแหละแต่ผู้ก็รู้สึกว่าไว้อีกหน่อยแล้วค่อย ค่อยหนักกว่านี้ดีไหมเล็กๆก็ให้เขาแบบได้ความรู้เรื่องภาษาพื้นฐานแต่ว่าเราอาจจะไม่เราอาจจะแบบ
ขยับไปเออ
มันหนักไปสำหรับเราไหมอะไรเงี้ยมันมันกลัวว่าเราเป็นทุกข์อ่ะเราควรจะเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกำลังปรึกษากันอยู่ทีนี้ ลูกคนที่สามก็เลยพักไว้ก่อน แล้วก็มาคิดว่าปีนี้มีอย่างที่บอกมีหมอดูเคยทักไว้ว่าธุรกิจที่ทำมันจะแบบดีมากก็เลยกำลังคุยว่าอ่ะถ้าดีมากอย่างที่เขาทักว่ามันแบบได้แบบหลายๆอย่างเงี้ยก็เปิดอู่อีกจ้ะ
โอ้
ก็คืออันอันอันนี้แค่ปิดระบบแต่ยังไม่ได้ปิดถาวร
ก็คืออยากมี
อ่าใช่ยังไม่ได้ปิดถาวรสามารถเอากุญแจไปไขได้ตลอดเวลา
ปิดระบบชั่วคราว
เออแต่ถ้าปีนี้ไม่ใช่แบบที่อย่างนั้นจริงๆก็ปิดถาวรแล้วค่ะ
ก็คือแค่มีแค่สอง
พูดว่าตั้งจริงๆตั้งใจจะมีหญิงหนึ่งชายหนึ่งแต่ว่าเราธรรมชาติคู่ไงก็เลยมาชายคู่
โอ้
มันก็ยังมีความแบบติดในใจว่า
ผู้หญิง
อยากมีลูกสาวเอออยากมีลูกสาวก็เลยถ้าลูกสาวเป็นคนเล็กก็น่าจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้สาวน้อยมา
ถ้าอย่างนั้น
อืม
วิทยาศาสตร์เลยไหมอะวิธีที่สามควรจะได้ผู้หญิงเลย
อ่ะอ่ะถ้าถ้าคนที่สามถ้าอยากได้ผู้หญิงก็น่าจะต้องวิทยาศาสตร์เพราะดูแววแล้วถ้าธรรมชาติน่าจะมาอีก
ผู้ชายอีก
เป็นสามนะสามหน่อแน่ๆใช่แต่ก็ไม่ยังไม่ได้แบบบอกว่าจะมีหรือไม่มีนะ
ตอบนอ
เออ
อย่างที่บอกว่าถ้าธุรกิจมันเป็นไปตามแผนแล้วมันแบบเฮ้ยมันดีนี่มันสามารถปลดอะไรหลายๆอย่างได้ก็มีอีก
เอา
อืม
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 ก็ยังไม่ปิดแค่ปิดระบบชั่วคราว
ปิดระบบชั่วคราวแต่ยังเปิดเออขายของอยู่บ้าง
อ่า
เออ
ใช่
ขายของอยู่บ้าง
ไม่ไม่ได้ปิดแบบไม่รับลูกค้าเลยนะ
เออเออใช่ใช่
ก็ก็ยังรับลูกค้า
ลูกลูกลูกค้าว่าเข้าบ่อยอยู่ไหมคะ
แล้วลูกค้า
ก็ต้องเป็นลูกค้าคนเดิมนั่นแหละค่ะเราไม่
เออ
เป็นลูกค้าวี
สามารถ
ไอ พี
ใช่เขาเขาเปิด
อ่า
member ตลอดชีวิตไปแล้วอะสิ
เออ
เราไม่สามารถรับแขกจรได้แล้วไม่ได้
รับใครต่อ
เออ
แล้ว
เออขอบคุณ
เออ
จำหน้าไม่ได้
ก่อนหน้านี้
มันมันหายไปหรือยัง
แต่งหน้า
คนโตยังพอจำได้แต่คนเล็กวายุว่าเวลาถ้าเราไม่ได้อุ้มเขาตั้งแต่เช้าอะวายุแม่จะไปทำงานแล้วนะลูกเหมือนเขาไม่ได้ยินเสียงเราแต่เช้าแล้วอยู่ดีมากับพี่เลี้ยงเลยลงจากรถมาแล้วแม่เป็นแบบอีกคนนึงแล้วอะเขาก็จะแบบ
อืม
ขาย
แล้วยิ่งพูดใส่คอนแทคแล้วสายสีตามันจะเปลี่ยนใช่ไหมล่ะเขามองเขาจะแบบ
ขาย
ไม่ใช่ถึงแม้ว่าจะทำทุกวิถีทางก็ตามแต่ตอนนี้ได้แล้ว
สิ้นแล้วแต่ปกติพี่เวลาเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแต่งหน้าหรือครบองค์อะไรอย่างเงี้ยหรอพี่
ชินแล้ว ก็เวลาอยู่บ้านน่ะเราก็พักหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่
อ๋อ
ลูกจำหน้าไม่ได้นี่เป็นไง
ก็หน่อยนะอายไม่ใช่มันก็ไม่ถึงกับนอยหรอกแต่เรารู้ว่าลูกก็จำเราได้แหละเวลาเราอยู่บ้านน่ะแต่แค่อายเขา
ไม่น้อยหรอ เออ
ดันมาจำไม่ได้วันที่โห
แต่ง
คนเพียบเลย
ได้สวย
ทั้งตากล้องทั้งพี่แม่ตั๊กเงี้ยแม่ตั๊กนั่งขำ
เออ เหมือนเหมือนลูกรู้งาน
มันลูกเอาเราไปขาย
รู้งานก็จำไม่ได้
วันนั้นนะคนเล็กจำผู้ไม่ได้แต่วันนั้นนะทาราวิ่งไปหาแม่ตั๊กแล้วเรียกแม่แม่ทำงานเหรอ
ได้
แม่ตั๊กสิริพรนะแม่แม่ตั๊กขำแต่ตอนแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหานั้นแล้วค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะ
จำได้ละ ใช้วิธีตอนก่อนจะออกจากบ้านนะคะแล้วแล้วรู้ว่าเขาจะต้องออกมาหาเราอ่ะเราจะต้องไปคลุกคลีกับเขาก่อน
คือแต่งหน้าให้ลูกดู
อ๋อ
ใช่ให้เขาได้ยินเสียงหรือว่าวิดีโอคอลกันก่อนให้คุ้นๆแต่ตอนแต่ตอนนี้ได้ละเขาก็เรียกแม่เรียกอะไรได้ละอืม
เออ
วายุเป็นอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
เพราะด้วยความที่เขายังแบบเด็กมากเงี้ยค่ะแล้วเขาแล้วเราไม่ได้ให้เขากินนมเราสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเขาก็กินนมขวดเขาก็ไม่ได้แบบกลิ่นจากตัวเราละแล้วเวลามาทำงานเราก็แบบไม่ได้มีกลิ่นตัวเหมือนอยู่ที่บ้านอ่ะ เขาก็จำไม่ได้แต่ตอนนี้โอเคแล้วได้ละไม่อายเขาละ
หน้าเด็ก
ทารามือหายแล้วตอนนี้ก็มีแผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทาราเป็นวัยกำลังแบบโอ
ไว้โซนนะคะ
้ย กำลังมีคำพูดแปลกๆอ่ะ
จำจำอยู่จดจำ
อย่างเช่นอย่างเช่นเวลาเราทำอะไรให้เขาอะเออเขามาทำอะไรให้เราเงี้ยขอบคุณนะทาราที่มาช่วยเหลือแม่
อ๋อ
ด้วยเราพูดนะเราพูดขอบคุณทาราที่มาช่วยเหลือแม่เขาบอกว่าด้วยความยินดี
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบอย่างล่าสุดเมื่อเช้าไปทำงานด้วยกันมาเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหยิบให้เธอเอง เราก็แบบ
อยู่ก็มาเจอกับฉัน
เอออยู่ดีก็มาเธอกับฉันเฉยว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีคำแปลกๆแล้วก็เริ่มมีคำหลุดแบบบางทีดูการ์ตูนดูสื่ออาจจะมีคำแบบเฮ้ยอะไรวะเราก็จะแบบวะไม่ได้วะไม่ได้นะลูก